สวัสดีจากกบินทร์บุรีครับทุกคน วันนี้อุ่นขึ้นมานิดนึงนะครับ อุณหภูมิตอนเช้าขณะนี้ แปดนาฬิกากว่าๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ลมยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อคืนก็พอสมควร ช่วงนี้ สองสาม วันจะอุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นกลางสัปดาห์หน้านะครับ ประมาณพุธพฤหัสเป็นต้นไป ความหนาวระลอกใหม่ลงมาอีกแล้วครับ ระลอกใหม่นี่คืออุณหภูมิจะวูบลงไปนะครับ ต่ำกว่าเดิมมากเลย คราวนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ อยู่บนถนนสามสามสุวรรณศรนะครับ มุ่งหน้าสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีเช่นเดิม มีคำเตือนสำหรับพี่น้องสามจังหวัดภาคใต้นะครับ กับรวมทั้งนครศรีธรรมราชพัทลุง และสงขลานะครับ เป็นพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยนะครับสำหรับวันนี้ ฝนตกหนักครับ แล้วก็ทางเทศบาลนคร เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนนะครับ กลางดึกเมื่อคืนนะครับ ให้เตรียมยกของขึ้นที่สูง ส่งกำลังใจนะครับสำหรับพี่น้องทางภาคใต้นะครับสำหรับการเตรียมรับมืออุทกภัยครับสำหรับภาคอื่นๆนะครับ ตั้งแต่กรุงเทพมหานครขึ้นมานะครับ จะอยู่ในบรรยากาศของความหนาวเย็นในตอนเช้าส่วนฝนจะลดลงมากนะครับ เหลือน้อยมากๆนะครับ ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ สี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีนะครับ ขวาไปซ้ายลงมาจากโคราชนะครับ ลงมาจากเขาใหญ่ทับลาน วังน้ำเขียวนะครับ ซึ่งคาดว่าอากาศจะดีมากเลยนะครับ เวลากลางคืน สำหรับ สายแคมปิ้งนะครับ หรือว่าจะนอนรีสอร์ทก็ตามแต่นะครับ ช่วงนี้เชิญได้เลยนะครับ น่าจะยังไม่เต็มมั้งครับ เพราะว่าอากาศหนาวฉับพลันพอสมควรนะครับ แต่ถ้าใครจองล่วงหน้ามานานแล้วก็ ดีใจด้วยนะครับ ท่านจะได้สัมผัสฤดูหนาวที่แท้จริงเลยแหละ คืนนี้ บนเขาใหญ่วังน้ำเขียวนะครับ ทับลาน หรือจะไปเที่ยวทะเลก็ไปได้เลยนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรี ไปที่เขาหินซ้อนนะครับ แล้วก็ต่อด้วย สามสามหนึ่ง นะครับ สู่จังหวัด ชายทะเลภาคตะวันออกได้ทุกจังหวัดเลย หรือจะต่อเนื่อง สามศูนย์สี่ ไปทางพนมสารคามตรงไป อำเภอเมืองฉะเชิงเทราแล้วไปออก สามหนึ่งสี่ ไปทะลุกับ มอเตอร์เวย์บางปะกงก็ได้ครับ ตามสะดวกนะครับ แต่ถ้าใช้เส้น สามสามหนึ่ง อย่างที่ว่าก็ไฟแดงเยอะหน่อย ไฟแดงเยอะจนหงุดหงิดครับ แยกนั่นแยกนี่ครับไปเรื่อยๆนะครับ ผ่าน พนมสารคามนะครับ แปลงยาว พนัสนิคมไปเรื่อยๆนะครับ บ่อทองหนองใหญ่ บ่อวิน ศรีราชาไปทางโน้นนะครับ แล้วแต่ จะไปทะเลที่ไหนนะครับ